ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชาสีดาชาแนลนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะพบกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาแล้วจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่มิชากับยายสีดาพาพี่พาน้องและเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้าพ่อใหญ่ได้มาดิสาจะสิ
Capon Tuna.
ข้าวผัด
ข้าวผัด ข้าวผัดทูน่า
อย่า <laughs> พ่อใหญ่ได้ข้าวผัดทูน่าเนาะจ้ะเนาะส่วนยายสีได้ขนมจีนน้ำยาป่าตรีนไก่จ้า มาจ้าแซ่บๆนำกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปเฮาโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิได้เป็นกำลังแรงใจเฮาแล้วก็เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้า ไปจ้าบ่ต้องเว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะเนาะจวดจ้าเลยจ้า Bitte schön.
Dankeschön. Guten Appetit.
Guten Appetit. มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า จวดเลยจ้า
Prost.
Prost คือเก่ากินน้ำก่อนตามระเบียบเคจวดจาดเลยจ้า น้ำยาตีนไก่ปลาร้านัวนัวกินชึงฉังเลยจ้า <laughs> Ist okay für dich?
Ich denke, ja.
Ja, für ปลาร้า
Ah, ไม่เป็นไร
Ist gut.
ไม่เป็นไร
อ๋อพ่อใหญ่บอกว่าเป็นอย่างมาจ้ะเนาะ
ไม่เป็นไร
ยายสีกระจวดเลยจ้ะ
Ich weiß, du liebst.
Danke schön. ยายสีกระจวดเลยจ้า มาจ้ะมาสุผู้สุคนนะจ้ะเนาะมากินเป็นหมู่ยายสีกับพ่อใหญ่มิชาจ้า อร่อยไหมคะ
Hast du lecker gemacht.
อร่อย
อร่อย
โอเค
Schmeckt's dir auch? Hast du schon probiert?
ยอน้ำปลาร้านัวนัวเนาะจ้ะเนาะอู้จวดจ้าจ้ะบ่ได้กินขนมเส้นหลายมื้อแล้วจะคึดอยาก กินแต่ไก่แต่หมูแต่กุ้งหลายเนาะจ้ะเนาะก็อยากแนวกินตีนไก่น้ำยาปลานัวนัวชัดพอเบียร์เล่นไหม
Für dich, danke.
<laughs> ถามพ่อใหญ่ว่าลองเบิ่งบ่พ่อใหญ่บอกว่าบ่เอาจ้ะสำหรับเตอผักแอมก็มีแตงกับผักซีจ้า
แซ่บแซ่บหลาย
แซ่บหลาย Okay oder wenig, Schatz?
Ah, ich hatte viel.
Ja?
Ja.
แม่งขนมเส้น ขนมเส้นก็เหนียวนุ่มดีดีจ้ะ ขนมแห้งคือเก่าแล้วจ้ะซื้อมาตลาดเอเชียช็อปแล้วจ้ะเนาะแล้วเขาก็มาต้มเอาจ้ะเหนียวนุ่มดีจ้ะ ขออนุญาตใส่มือนำด้วยจ้ะเด้อ พอแซ่บ ตะไคร้
Mhm.
ไม่ได้กินโดนแล้วกับน้ำยาป่า คำใหญ่ๆจ้ะ
Mhm.
โก้เกินอร่อย
Mhm.
มื้อนี้กับข้างนอกกับฝนตกเบิดมื้อ ลมแห้งจ้ะ ยายสีดากับพ่อใหญ่กินข้าวแล้วกะ งานประจำเนาะจ้ะเนาะนอนเบิ่งโทรทัศน์จ้ะบัดนะ <laughs> ฝนตกออกไปใส่บ่ได้
Mhm. Viel, Schatz. Viel.
ดีใจได้กินของแนวแซ่บของมัก
Hühnchen fertig oder hast du noch oben?
Fertig.
Fertig, müssen wir neu kaufen, ne? Vielleicht nächste Woche, Schatz.
Ja.
Ne? Hast du Reserve, ne? Besser.
Ja, danke schön. Demnächst musst du probieren Nudeln mit Suppe.
Nachher?
Ja, demnächst.
Bei mir? Ja.
Demnächst.
Mhm. Mhm. Balla.
Ohne Palat und ohne Food von
Mhm.
Hühnchen, ne?
Kann. Mhm.
Ja?
Ja.
Ah.
Nur zum Kochen. Muss
Okay.
man nicht essen.
Mhm.
Ich mag die Suppe, sehr lecker. Und immer, riecht immer sehr gut.
Mhm. Mhm.
Hom. Hom, hom.
พ่อใหญ่ยังบ่ทันได้ลองกินขนมเส้นใส่น้ำยาจ้ะ เดี๋ยวรอบหน้าได้สีดาสิ เฮ็ดขนมจีน ใส่น้ำยาปลาแต่ว่าบ่ใส่ปลาร้าให้แล้ว แล้วก็บ่เฮ็ดเผ็ด <laughs> ให้พ่อใหญ่ลองกิน จ้า ยายสีดากับพ่อใหญ่กะกินเบิดเรียบร้อยแล้ว อิ่มเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับวิดีโอนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ สุผู้สุคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวิดีโอนี้เอาไว้ส่ำนี้สาก่อน พบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้า สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อิ่มไหม
อิ่มมากๆ เลย
<laughs>
บายบาย
บายบาย
Tschüss.